จะเห็นภาพลูกค้านั่งรออยู่หน้าร้านนะครับ เพราะเราไม่ได้เข้ามาในร้านนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเองแล้วก็ของพนักงานด้วยนะครับ ห่างกันหลายๆเมตรครับ ตอนนี้ลูกค้าอยู่ด้านนอกนะครับ ก็พยายามอัปเดตสถานการณ์เพื่อให้ลูกค้าที่ต้องการเข้ามาใช้บริการนะครับ มั่นใจว่าเรามีการป้องกันครับ ในระดับสูงสุดเลยนะครับผม ไม่แนะนำให้ลูกค้านั่งรอนะครับ ส่งงานแล้วก็กลับดีกว่านะครับ แต่ก็เข้าใจลูกค้าหลายท่านก็มาจากต่างอำเภอนะครับ มาจาก คือเดินทางมาไกลนะครับ ก็อยากนั่งรอรับกลับ เพราะว่า ไม่ต้อง กลับไปกลับมาหลายครั้งครับ ยิ่งออกมาบ่อยๆ ความเสี่ยงก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้าใจสถานการณ์นะครับ เรายังเปิดให้บริการปกตินะครับ แค่ไม่ให้เข้ามาในร้านเท่านั้นเองนะครับ ครับผม ทุกแผนกก็ยังทำงานปกตินะครับ งานก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนการทำงานเท่านั้นเองครับ